ดูกล้องเห็นไหม ทุกคนดูมันจะหมดแล้ว ตอนนี้ผมไม่ไหวจริง โอ้ปาดเหงื่อเลยฮะ หน้ากูแดงไหมหมด
นิดนึง
เผ็ดจริงครับท่านผู้ชม โอ้ โอเค โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีอยู่กับรุ่งอีกแล้วนะครับผมเช่นเคยนะครับวันนี้เรามี เมนูส้มตำ พริก100เม็ดที่ใส่เห็ดหินเข้าไปนิดนึงนะครับผมก็นั่นแหละท่านผู้ชมดู เห็ดหินเนี่ยผมตักให้ดู
ตะแคงให้เขาเห็นสิถือสูงดิถือ
ดูท่านผู้ชมนี่ไง
โคตรแซ่บ ไหนชิมดิ
โหตากล้องหิวก่อนเลยอะครับท่านผู้ชมดู นะครับผมก็ สำหรับใครที่อยากไปดูคลิปนี้ดูผมกินคลิปนี้แล้วก็ ไม่ได้กินคลิปนี้ <laughs> ดูผมกินส้มตำนี้แล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไปก่อนอื่นจะไปดูวิธีการทำกันก่อนเลยนะครับไป ถ้าท่านผู้ชมก็ ทุกคนน่าจะได้ดูวิธีการทำของผมไปแบบคร่าวๆแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเรามากินเลยเดี๋ยวเราเชิญตากล้องมานั่งกินแล้วเอ้ยมา โอ้โห คำแรกเดี๋ยวผมขอเปิดก่อนเลยแล้วกัน
มาด้วย
เห็นไหม แสบตาที่หายเลยแบบ นะท่านผู้ชม เริ่มคำแรกกันเลยนะครับ แมงพิษ100เม็ด โอ้ยเฮียโคตรเผ็ด เอากล้องดิ
อืม อร่อย
เสียดายนะไม่เองไม่ได้ซื้อมา อยากให้เห็นเสียงกินกันเลย
อืมโคตรอร่อยอ่ะ
ตะวันนะผมกินกับอะไรก็อร่อย
โคตรอร่อยอ่ะเนี่ยอืม อืม
ตอนนี้อร่อยด้วยแสบตาด้วย
อืม
จัดไปครับคุณหมอน กินแบบบ้านๆเลยนะครับผมไม่ต้องใช้ช้อนเลย เฮ้ยมีชะอมด้วยนะครับนี่ครับชะอมขมคอเดี๋ยวลองกินกับชะอมก่อน
อืม
ผสมเห็ดกินโคตรอร่อยอ่ะ โอ้
แซ่บ
ดูดิทุกคน
แม่งเผ็ดเลยวะ
อืม
เผ็ด
แล้วกินกับชะอมด้วยมัน
โอ้โห
อร่อยจริงครับท่านผู้ชม
ออกหูเลย
อันนี้ไม่ได้พูดว่า ฝีมือหม่อนนะครับผม ดูพริกดูพริกยั่วๆครับพริกยั่วๆครับท่านผู้ชมครับ เผ็ดไม่เผ็ดดูมือสั่นหมดอ่ะ นะ เอากล้อง โอ้เผ็ดจัดเลยว่ะ เผ็ดจริง หลีกเลี่ยงตอนพริก
แค่กินก็อร่อยด้วยเนาะ
อือหือ ไปไหม ผักบุ้งผักบุ้ง เอาชะอมออกแล้ว โคตรได้ลมอ่ะ
อืม คนตำโคตรสวยอ่ะ
อือหืออือหือ
พ่อเพชร
ตากล้องผมยอมแพ้แล้วครับ อือหือ กินตัดกับตะวันก็เข้ากันนะครับกินกับอะไรก็เข้ากันนะครับวันนี้ อือหือ มือมึงอะบังกล้องกูละ ทุกคน ตะวันเหี่ยว อร่อยจริงบอกเลยหมดอ่ะ ครับ บอกเลยถ้ากูทำขายครับ ร้านค้าแถวกรุงเทพ ขายไม่ได้สักอันบอกเลย โอ้โหเผ็ดจัด
ก็ตะวันถ่ายรูป
ทุกคนครับกดแชร์เป็นกำลังใจผมด้วยครับโคตรเผ็ดเลย พริกเกือบ100 เม็ดทุกคน กล้องเห็นดีไหม โอ้ เผ็ดจัด
ว้าย
อร่อยบอกอร่อยครับ
ไม่อร่อยก็บอกเลยอ่ะ
น้ำหูน้ำตาลแหละ โอ้ เผ็ดจริงท่านผู้ชม ดูดิ ดูมือมันดิ ฮะ ท่านผู้ชมครับโอ้โห ก็ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับเสียงรถมอเตอร์ไซค์อะไรพวกเนี้ย เพราะพอดีผมยังไม่ได้ สั่งไมค์มานะครับผม เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ผมจะซื้อกล้องดีๆแล้วนะครับ ก็ขอโทษทุกคนที่รับชมคลิปนี้ด้วยนะครับผม อร่อยจริง โคตรเผ็ดเลยว่าหมด เฮ้ยทุกคนผมยอมแพ้ได้ไหมดูดิมันจะหมดแล้วอะ ดูกล้องเห็นไหม ทุกคนดูมันจะหมดแล้ว ตอนนี้ผมไม่ไหวจริง โอ้ปาดเหงื่อเลยอีกหน้ากูแดงไหมหมด
พี่น้อง
เผ็ดจริงครับท่านผู้ชม โอ้ โอเค คลิปนี้ผมก็ต้องขอยอมแพ้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเมนูหน้าผมจะมากินอะไร ให้ท่านผู้ชมดู เดี๋ยวมาคอยติดตามกันเอานะครับผม ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ผม ช่องเล็กๆของรุ่งอีกแล้วด้วยนะครับ ตอนนี้เส้นมะละกอหมดนะครับผมเหลือแต่เม็ดพริกนะครับ อ่ะโอ้ตากล้องผมซื้อใหญ่เลย อ่ะท่านผู้ชมก็คลิปนี้ก็ต้องขอทิ้งท้ายไว้แค่นี้นะครับ Facebook พวกเราอยากติดตามครับติดตามกันหมดเลยครับผมติดตามผมเข้ามาเลยครับ ทักมาคุยเล่นได้นะครับผม ไม่ไหวจริงมันเฮียแต่กูต้องปิดคลิปก่อน อ่ะนะครับ ติดตาม Facebook ผมได้ของหม่อนก็ผมจะขึ้นให้2อันเลยนะครับ เข้ามาพูดคุยร่วมสนุกกับผมได้นะครับ ชิวๆครับผม ก็คลิปนี้ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมก็ตอนนี้ไม่ไหวแล้วนะครับแสบท้องแสบปากแสบจมูก เผ็ดไปหมดนะครับผมไป เจอกันคลิปใหม่วิดีโอหน้านะครับลงวันไหนเดี๋ยวคอยดูเอากดกระดิ่งติดตามไว้นะครับไป
หน้าไปเลย
หม่อนไปไหน
หน้าไปเลย
โอเคครับไปจริงๆละ ทุกคนดูหม่อนร้องไห้ครับ
อืม
ลองทำไมไหนดูด้วยเปิดตาดูด้วย เผ็ดจริง คราวนี้มันเกมด้วยตะวันนะครับผมที่เหลือนะครับ ตอนนี้มันเหลือแต่น้ำจริงๆดูเหลือแต่เม็ดพริกอ่ะ โอเคไปของแท้จริงๆไปจริงๆแล้วครับท่านผู้ชม